สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า บ่อกลางทุ่งนา ซึ่งเรื่องนี้ครับ คุณผู้เล่าเขาบอกว่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยตอนที่เขายังเด็กๆ อายุประมาณสัก 12-13 ปี แล้วก็เป็นเรื่องที่เขาจำได้ดีเลย รวมทั้งพ่อของเขาเอง ก็มาเล่าให้เขาฟังอีกหลายครั้ง กับความหลอนความน่าขนหัวลุก ความชวนคลื่นไส้ แบบที่เขาบอกว่า เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ คนแทบจะอาเจียนกันทั้งชุมชน ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย จะได้ง่ายต่อการเล่าและก็ง่ายต่อการฟังด้วย เรื่องราวของผม ผมต้องขอย้อนกลับไป ถึงสมัยตอนที่ผมยังเด็ก อายุประมาณสัก 12-13 ปี ตอนนั้นผมอยู่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัด แล้วครอบครัวของผมเนี่ยครับ ปู่กับย่ามีอาชีพทำนา และพอท่านทำไม่ไหว ท่านก็เลยส่งต่อมาให้กับพ่อ เลยทำให้ตัวของผมเอง เลยเป็นลูกชาวนามาตั้งแต่เกิด จนถึงในวันหนึ่ง ขณะที่พ่อทำนาอยู่ ทำนู่นทำนี่ไป พ่อก็บอกว่า พ่ออยากจะขุดบ่อปลาสักบ่อหนึ่ง จะเอาไว้เลี้ยงปลากิน หรือถ้าหากว่า ถ้าปลาออกลูกดี จะได้จับไปขายด้วย เป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง พอหลังจากที่พ่อคิดแบบนั้น เวลาผ่านไปไม่กี่วันเอง ด้วยความที่พ่อเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว พ่อก็เลยพาผมขี่มอเตอร์ไซค์ ไปที่บ้านของเฒ่าแก่คนหนึ่ง ซึ่งเฒ่าแก่คนนี้ครับ เขาเป็นเจ้าของพวกรถ10 ล้อ พวกรถแบ็คโฮ ที่คอยรับจ้างทำงานขุดหน้าดิน ทำนู่นทำนี่ต่างๆครับ พอไปถึงวันนั้น พ่อก็ตกลงว่าจ้างเขา แล้วก็บอกเขาว่า ให้มาช่วยขุดที่นาให้หน่อย วันนั้นพอคุยกันเสร็จปุ๊บ เฒ่าแก่เขาก็บอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยวให้ลุงหมานไปจัดการให้ ซึ่งลุงหมานก็คือ เป็นคนขับรถแบ็คโฮประจำของเฒ่าแก่ แล้วลุงหมานเนี่ย ทั้งพ่อกับผมเอง ก็เคยเห็นหน้าเขาอยู่บ้าง เพราะเขาเป็นคนในชุมชนแล้วก็ ทำงานอยู่กับเฒ่าแก่มาหลายปี พอตกลงกันเสร็จปุ๊บ วันนั้นพ่อก็เลยพูดกับเฒ่าแก่ว่า ขอบคุณครับเฒ่าแก่ แล้วพวกเรื่องมัดจำอะไรเนี่ย ให้ผมจ่ายเอาไว้เลยไหม พอพ่อพูดปุ๊บ เฒ่าแก่เขาก็บอกว่า โอ้ย ไม่ต้องหรอก คนคุ้นหน้าคุ้นตากัน เดี๋ยวให้ลุงหมานไปจัดการให้ อยากได้แบบไหนก็บอกแก งานเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน หลังจากพ่อคุยกับเฒ่าแก่วันนั้น พวกเราก็กลับบ้านมา จนเวลาผ่านไปอีกไม่กี่วัน พอคิวรถแบ็คโฮว่างปุ๊บ ก็เห็นว่า ลูกน้องของเฒ่าแก่ เอารถแบ็คโฮมาลง แล้วก็มาพร้อมกับลุงหมาน พอมาถึงปุ๊บ เขาก็เอาลงแล้วก็ เริ่มงานกันวันนั้นเลย แต่ก่อนที่จะเริ่มงานกัน ผมก็เห็นพ่อคุยกับลุงหมาน บอกขนาดพื้นที่ที่ต้องการ และเพื่อความชัวร์ พ่อก็เดินเอาไม้ไปปัก ไปชี้ตรงนู้นตรงนี้ เพื่อทำเขตหลักให้ลุงหมานดู เท่าที่ผมจำได้ครับ บ่อที่พ่อจะขุดตอนนั้น เป็นบ่อที่ไม่ใหญ่มาก น่าจะประมาณสัก 20 คูณ 30 เมตร หรืออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อยู่เกือบๆกลางทุ่งนาเลย ถัดจากที่แปลงแรกของพ่อไป คือถึงแม้ว่าจะไม่ไกลมาก แต่ถ้าเดินเข้าไป ก็ต้องเดินเข้าไปลึกประมาณหนึ่ง ทำให้ในวันนั้น รวมถึงวันถัดๆไป พอตกลงทุกอย่างกันเสร็จปุ๊บ ลุงหมานแกก็เริ่มลงมือขุดเลย ซึ่งแกก็ขุดไปตามเขตแนวที่พ่อสั่งครับ แต่ก็ปรากฏว่า ในช่วงนั้น หลังจากเริ่มขุดไปได้ไม่นาน คือตอนนั้นถึงแม้จะเป็นหน้าหนาว แต่ฝนก็ยังตกลงมา และพอฝนตกบ่อยๆเข้า ลุงหมานแกเองเนี่ยก็เลยต้องหยุดพัก โดยที่แกบอกว่า แกกลัวว่ารถมันจะจม เพราะดินตรงนั้นมันอ่อน เดี๋ยวรอให้ดินแห้งสักพักหนึ่ง เดี๋ยวแกจะกลับมาขุดให้ใหม่อีกที แต่ทว่าในช่วงนั้นนะครับ พอเวลาผ่านไปหลายวัน ที่ฝนตกบ้างหยุดบ้าง ก็เลยทำให้ลุงหมานเนี่ยเข้ามาทำบ้างประปราย บางทีเข้ามาก็ขุดไม่ได้ ก็ต้องกลับออกไปอีก แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ผมก็เห็นว่า แม้จะทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่คือแกค่อนข้างเก่ง งานก็คืบหน้าไปมากพอสมควรแล้ว น่าจะสัก 60% ได้ พ่อก็เลยพูดกับผมว่า ถ้าแกทำงานเร็วแบบเนี้ย เดี๋ยวฝนหยุดเมื่อไหร่ อีกไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ด้วยความที่อากาศเปลี่ยน มีทั้งฝนทั้งหนาว ก็เลยทำให้แม่ของผมนั้นไม่สบาย พ่อก็เลยต้องคอยอยู่ดูแลแม่ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างออกไปดูลุงหมาน หรือว่าออกไปทำงานข้างนอกเลย จนเวลาก็ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่ง คืออาทิตย์นั้นฝนไม่ตกเลยทั้งสัปดาห์ และพอแม่อาการดีขึ้นปุ๊บ พ่อก็เริ่มออกไปทำงาน ซึ่งในวันนั้น ผมเองก็ตามพ่อออกไปด้วย โดยที่พ่อบอกว่า เดี๋ยวพ่อจะไปดูลุงหมาหน่อย แต่ในวันนั้นนะครับ พอไปถึงก็พบว่า จากสภาพของรถแบ็คโฮที่จอดอยู่ แล้วก็ความคืบหน้าของบ่อที่ขุดอยู่ ผมกับพ่อก็เห็นเหมือนกันเลยว่า ลุงหมาเนี่ย น่าจะไม่ได้เข้ามาทำงานเป็นอาทิตย์แล้ว วันนั้นพ่อก็เลยอุทานออกมาว่า อ้าว ลุงหมานแกไปไหนล่ะเนี่ย งานไม่เดินเลย ฝนก็ไม่ตกตั้งหลายวันแล้ว ผมก็เลยบอกพ่อว่า แกติดงานอื่นหรือเปล่าพ่อ เดี๋ยวแกก็คงมามั้ง รถเถ้าแก่ก็อยู่นี่ ยังไงแกก็ต้องมา จนหลังจากวันนั้น พอผมคุยกับพ่อเสร็จ พวกเราก็ไม่คิดอะไร โดยที่คิดแต่ว่า เดี๋ยวพอแกว่างเมื่อไหร่ แกก็คงมาทำให้จนเสร็จ จนเวลาก็ผ่านไปอีกช่วงหนึ่ง น่าจะประมาณสัก 3-4 วัน ผมกับพ่อก็เข้าไปดูอีกครั้ง แล้วก็พบว่า ในวันนี้ครับ พอพวกเราเข้าไปถึง ลุงหมานก็ยังไม่มาอีก แต่สิ่งที่พ่อเห็นก็คือ รถแบ็คโฮคันนั้นมันมีกุญแจเสียบคาอยู่ และด้วยความที่พ่อหงุดหงิด พ่อก็เลยปีนขึ้นไป แล้วก็บอกว่า ถ้าไม่มาก็ไม่มา งั้นเดี๋ยววันเนี้ย เดี๋ยวพ่อขับเอง ในวันนั้นนะครับ พอพ่อขึ้นรถไปปุ๊บ ผมเองเนี่ยก็ปีนขึ้นไปด้วย คืออยากรู้อยากเห็นนะครับ ผมเชื่อว่าเด็กทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกัน คือชอบรถชอบอะไรพวกเนี้ย แล้วพอพ่อขึ้นไปปุ๊บ พอพ่อสตาร์ท รถมันก็ติดขึ้นมา พ่อก็เลยลองพยายามขุดเอง เพราะถ้าเผื่อหากว่า ถ้าพ่อทำเองได้จนเสร็จ จะได้ไม่ต้องรอลุงหมานเข้ามา แล้วก็ด้วยความที่ว่า พ่อของผมเคยหัดขับเมื่อตอนเด็กๆ พ่อก็เลยพอขับได้ และพอขับไปถึงริมบ่อปุ๊บ พ่อก็เริ่มลงมือขุดเอง คือผมก็เห็นว่าพ่อเนี่ยทำได้จริงๆ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้นเพียงไม่นาน ในขณะที่พ่อกำลังพยายามขุดอยู่ คือไม่รู้ว่า รถมันเสียพอดี หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ แต่พ่อบอกว่า รถมันกินขวา แม้ว่าจะโยกไปทางซ้าย แต่มันชอบหมุนไปทางขวาเอง แล้วบุ้งกี ก็เหมือนพยายามตักลึกลงไป โดยที่ไม่สามารถบังคับได้ แล้วพอเป็นแบบนั้นปุ๊บ พ่อก็เลยบอกว่า พ่อเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าทำไมลุงหมานแกไม่มา เพราะว่ารถอาจจะเสีย งั้นวันนี้พอดีกว่า เพราะถ้าหากขืนขับต่อไป แล้วทำให้รถเขาเสียมากกว่านี้ เดี๋ยวพ่อจะซวย วันนั้นผมกับพ่อก็เลยลงมา โดยที่พ่อบอกว่า ถ้าเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วัน ถ้าลุงหมานยังไม่มาอีก หรือว่ารถยังใช้การไม่ได้อีกอะครับ เดี๋ยวพ่อจะลองไปถามเฒ่าแก่อีกทีหนึ่ง แต่ทว่าหลังจากวันนั้น เข้าวันที่3พอดี ซึ่งพ่อจะไปหาเฒ่าแก่แล้ว ก็ปรากฏว่า พอเข้าไปดูที่บ่อ ผมกับพ่อก็เห็นว่า รถแบ็คโฮเนี่ยกำลังทำงานอยู่ พ่อเองก็ดีใจว่า ลุงหมานคงกลับมาแล้วแหละ แล้วจะได้ไม่ต้องไปคุยกับเฒ่าแก่ด้วย พ่อก็เลยจะเอาน้ำเอาพวกดิปโพ เดินเข้าไปให้ลุงหมาน แต่คุณผู้ฟังครับ ตอนที่พ่อของผมเดินเข้าไปถึง แล้วพ่อตะโกนเรียกลุงหมาน ก็ปรากฏว่า พอคนขับรถแบ็คโฮหันมา ผมกับพ่อก็เห็นว่า คนขับคนนั้น เป็นลูกน้องของเฒ่าแก่อีกคนหนึ่ง คือไม่ใช่ลุงหมาน แล้วก็ไม่ใช่คนที่ผมกับพ่อเคยเจอ พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ พ่อก็เลยถามว่า เอ้า เกิดอะไรขึ้น แล้วลุงแกหายไปไหน คนขับคนนั้นก็บอกว่า เขาเนี่ย มาทำงานแทน เพราะว่าลุงหมาน แกมีปัญหา ก็เลยโดนเฒ่าแก่ไล่ออกไปแล้ว พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมกับพ่อก็งงเหมือนกัน แต่ก็ไม่สนใจอะไร ก็เลยบอกคนขับคนใหม่ว่า ทำแบบนั้นฝากด้วยแล้วกัน เพราะงานหยุดมาหลายอาทิตย์แล้ว ยังขุดไม่เสร็จสักที หลังจากวันนั้น คนขับคนใหม่ก็เข้ามาทุกวัน จนผ่านไปอีกไม่กี่วันเองครับ งานขุดบ่อก็เสร็จ แถมคนขับคนใหม่เนี่ย ก็ทำได้ดีด้วย แล้วก็แต่งขอบบ่อได้สวยงาม รวมทั้งพื้นก้นบ่อ เขาก็อัดให้จนแน่น โดยที่พ่อของผมเนี่ย ไม่ต้องเข้าไปสั่งไม่ต้องเข้าไปคุยเลย จนเมื่องานขุดบ่อเสร็จ ในช่วงนั้น พ่อก็เลยสูบน้ำจากคลองเข้าบ่อ แล้วก็ไปหาพันธุ์ปลามาเลี้ยง และพอหลังจากที่เลี้ยงไปครับ เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน ก็ปรากฏว่า ปลาในบ่อนั้น โตเร็วกว่าที่พ่อคิดมากๆจนพ่อบอกว่า คงจะไม่ได้แค่กินแล้ว เดี๋ยวอีกสัก 2-3 เดือน ปลาน่าจะตัวใหญ่มาก โตพอที่จะจับขายได้แล้ว ในวันนั้น พ่อก็เลยลองดู จับปลาขึ้นมาประมาณสัก 5-6 โล เอาไปแจกพวกญาติๆแล้วก็ เอาไปแจกคนรู้จักที่อยู่แถวๆบ้าน รวมทั้งเอาที่เหลือบางส่วน กลับมาให้แม่ทำกินกันเอง พอหลังจากที่นั่งกินกันไป ในเย็นวันนั้นนะครับ ตอนที่กินข้าวอยู่ พ่อก็พูดขึ้นมาว่า ปลาของเรา มันเนื้อดีจังเลย ไม่คิดเลยว่า ให้แค่หัวอาหาร จะทำให้ปลาโตเร็ว รสชาติคล้ายกับปลาธรรมชาติ แล้วก็จะเนื้อดีมากขนาดนี้ แต่ในคืนนั้นนะครับ พอหลังจากที่นอนหลับไป ถึงในช่วงกลางดึก พวกเราก็พบว่า มันมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อได้เกิดสิ่งที่ว่า ผมเนี่ย เห็นพ่อลุกพรวดขึ้นมา แล้วก็กระโจนไปหยิบปืน คือผมเองเนี่ยตกใจมากเลย จนแม่กับตาลุกขึ้นมาด้วย แล้วก็พยายามห้ามพ่อ ก่อนจะถามกับพ่อว่า เป็นอะไร แล้วพ่อเนี่ยจะยิงใคร พอหลังจากที่แม่กับตาถามแบบนั้น ผมก็เห็นอีกว่า เหมือนกับพ่อเนี่ยตั้งสติได้แล้ว แล้วก็พูดขึ้นมาว่า พ่อเห็นคนมายืนอยู่ปลายเท้า แล้วคนนั้น ชี้หน้ามาที่พวกเราทุกคน ก่อนที่จะถามว่า เป็นยังไง กินเนื้อกูอร่อยไหม พอพ่อเล่าให้ฟังแบบนั้นปุ๊บ วันนั้นแม่เลยบอกว่า ใจเย็นๆก่อน อาจจะละเมอคิดมากไปเอง เพราะพ่อเองเนี่ย ไม่เคยฆ่าปลามากขนาดนี้ แต่พ่อก็บอกว่า พ่อไม่ได้ฝัน ไม่ได้ละเมอ คือยังไม่ทันหลับสนิทเลย แล้วมันเนี่ยเหมือนจริงมากๆคือพ่อเห็นว่า มีคนมายืนอยู่ที่ปลายเท้าจริงๆ แล้วเพื่อความสบายใจ คืนนี้ พ่อเลยจะขอนอนโดยที่ เอาปืนไว้ข้างตัว วันนั้นก็ยอมรับเลยว่า ทั้งผมทั้งแม่ทั้งใครต่างๆก็ไม่สบายใจมาก แต่ก็ต้องยอมให้พ่อเอาปืนถือไว้แบบนั้น พอหลังจากที่เวลาผ่านไป ก็สักพักใหญ่ๆแล้วครับ ที่ทุกคนเนี่ยเกือบจะลืมเรื่องเหล่านั้นไปแล้ว ก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่พ่อไปเอาปลาจากบ่อขึ้นมาอีก ซึ่งปลาที่ผมเห็น ก็โตขึ้นมาจากเดิมมากแล้ว จนพ่อถึงกับอุทานว่า ไม่อยากเชื่อเลย ว่าปลา จะโตขึ้นมากขนาดนี้ วันนั้นหลังจากจับปลาขึ้นมา พ่อก็เอาไปแจกญาติ แจกคนแถวๆบ้าน แล้วก็เอากลับมาฆ่า เอามาให้แม่ทำกินเหมือนเดิม แต่ทว่าในวันนั้นนะครับ พอไปถึงบ้านญาติคนหนึ่ง เพื่อจะเอาปลาเนี่ยไปให้เขา แต่พอไปถึงปุ๊บ ทันทีที่พ่อยื่นปลาให้ ญาติแกก็พูดกึ่งเล่นกึ่งจริง โดยที่เขาพูดขึ้นมาว่า แกเอาปลาอะไรมา ปลาผีหรือเปล่า ทำไมถึงเฮี้ยนขนาดนั้น แล้วพวกเขา โดนผีหลอกกันทั้งบ้านเลย พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมกับพ่อก็ตกใจ แต่พอหลังจากที่เขาพูดจบ เขาก็หัวเราะ แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร แค่ล้อเล่นเฉยๆเย็นวันนั้นเมื่อกลับมา ก็มากินอาหารที่แม่ทำ ก็คือเป็นปลาที่จับมาจากบ่อเนี่ยแหละครับ แล้วก็ปรากฏว่า ในคืนวันนั้น มันได้เกิดเรื่องขึ้นคล้ายๆกับแบบเดิมอีก โดยที่เกิดเรื่องที่ว่า อยู่ๆ พ่อก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็กระโดดไปคว้าปืนเหมือนเดิม แต่ในคราวนี้ครับ พ่อยิงออกไปเลย จนเสียงปืน ดังสนั่นลั่นบ้านไปหมดเลย แล้วเมื่อทุกคนตื่นมา แม่ก็ถามว่าเป็นอะไร พ่อก็บอกว่า พ่อเห็นชัดเลย แล้วมันชัดมากๆพ่อไม่ได้ฝันด้วย แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร ซึ่งสิ่งที่พ่อเห็นก็คือ พ่อเห็นคนตัวเละๆลักษณะเนื้อตัวในเน่าหมดแล้ว กำลังเปิดเข้ามาในมุ้ง พ่อก็เลยรีบคว้าปืน แล้วก็ยิงสวนออกไป แล้วหลังจากนั้นนะครับ คนคนนั้นก็แวบหายไป ทำให้จากเหตุการณ์ในวันนั้น ทั้งเสียงปืนเสียงอะไรต่างๆมันสะเทือนขวัญผมมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ คือผมไม่รู้ว่า พ่อมีอาการทางจิตหรือเปล่า แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า ปลาที่พ่อเอามา อาจจะเป็นปลาผีจริงๆแต่พ่อก็บอกว่า พ่อไม่สนใจหรอก จะเป็นปลาผีหรือว่าปลาอะไร คือถ้าแค่พ่อไม่ให้อาหาร ปลาพวกนั้นก็ตายหมดทั้งบ่อแล้ว หลังจากนั้น เมื่อปลาเริ่มโตได้ที่ พ่อก็เลยไปจับขาย ซึ่งปลาของพ่อ พอเอาไปขายเมื่อไหร่ ก็จะหมดทันที เพราะคนในชุมชนต่างบอกกันว่า ปลาพ่อในเนื้อดีมาก มันเหมือนกับปลาธรรมชาตินะครับ รสชาติไม่ได้เหมือนกับปลาเลี้ยง จนในตอนนั้น ทุกคนในชุมชนแถวๆบ้าน คือน่าจะเคยกินปลาของพ่อกันหมดเลย บางคนเนี่ยถึงกับมาสั่งจองแล้วก็บอกว่า ถ้าจับขึ้นมาขายอีกเมื่อไหร่ ให้เก็บเอาไว้ให้ฉันด้วย จะให้จ่ายเงินล่วงหน้าเลยก็ยอม ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมรู้สึกได้เลยว่า พ่อเองเนี่ยภาคภูมิใจมาก ที่เลี้ยงปลาเก่งแล้วก็ เลี้ยงจนขายได้มากมายแบบนั้น แต่สิ่งที่ต้องแลกกลับมาก็คือ มันมีความหลอนที่บอกไม่ถูก แล้วพ่อของผม กลายเป็นว่า มักจะพกปืนไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลา บางทีเข้าไปในที่นาของตัวเอง ก็จะสะพายปืนลูกซองไปด้วย หรือแม้กระทั่งตอนนอนนะครับ ผมเนี่ย เห็นภาพที่ว่า พ่อเนี่ยแทบไม่ปล่อยปืนของตัวเองเลย จนเวลาผ่านไปอีกไม่นาน ก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่พ่อเนี่ยออกไปจับปลาเหมือนเดิม โดยที่ผมเองก็ตามไปด้วย แล้วก็ปรากฏว่า ในวันนั้นนะครับ เมื่อพวกเราสองคนไปถึงปุ๊บ พ่อกำลังจะทอดแหจับปลา แต่พวกเราก็กลับเห็นว่า น้ำในบ่อตรงนั้น มันมีหัวคนอยู่หัวหนึ่ง คือมีแค่หัวอย่างเดียว ไม่มีส่วนของลำตัว แล้วหัวคนหัวเนี่ยครับ เป็นหัวที่เน่าเละหมดแล้ว จนมองทะลุเห็นถึงกะโหลก แล้วกลิ่นนะครับ คือส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วทั้งบ่อ แล้วพวกปลาที่พ่อเลี้ยง ก็ตอดกินหัวกะโหลกอยู่แบบนั้น ในวินาทีนั้นก็คือ ผมกับพ่อเนี่ยแทบช็อกเลย และพอหลังจากตั้งสติได้ พ่อก็คิดว่า จากลักษณะที่เห็นก็คือ พวกเราเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นหัวใคร แต่คือมันไม่ใช่หัวคนที่ตายใหม่ๆ อาจจะถูกหิ้วมาจากป่าช้า หรือว่าขุดมาจากที่ไหนสักแห่ง เพราะว่าหัวคนหัวเนี่ย คือเน่าเปื่อยอยู่แล้วครับ ก่อนที่จะเอามาทิ้ง เอามาใส่ไว้ในบ่อปลาของพ่อตรงนี้ และพอคิดไปคิดมา พ่อก็เริ่มโมโหมาก ก็เลยด่าออกมาว่า ไอ้เวร มันเลวจริงๆ อย่าให้กูรู้นะว่าใคร เห็นปลาค่าขายดีหน่อยไม่ได้ ต้องหาเรื่องมาแกล้ง แล้วทำไมต้องแกล้งกันแรงถึงขนาดนี้ คือผมเข้าใจพ่อเลยครับ ที่พ่อเนี่ยโมโหมากๆเพราะการที่ถูกกระทำแบบนั้น แล้วถ้าข่าวแพร่กระจายออกไปถึงคนอื่นๆ ปลาของพ่อเนี่ยก็คงขายไม่ได้อีก แต่ด้วยความที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วพ่อเองไม่อยากมีปัญหา ก็เลยไปแจ้งตำรวจ โดยที่บอกตำรวจว่า พ่อเนี่ยน่าจะถูกแกล้ง มีการเอาชิ้นส่วนมนุษย์มาโยนใส่ ทางตำรวจเองเขาก็ตกใจเหมือนกัน ก็เลยรีบเข้ามาดู แต่ทว่าหลังจากที่ตำรวจมาดู สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันกลับกลายเป็นว่า พอเขาลากเอาหัวคนขึ้นมา แล้วดูกันอยู่สักพักหนึ่ง เขาก็บอกว่า จากลักษณะที่เห็น มันไม่เหมือนกับมีคนเอามาใส่ แต่ดูจากภายนอกดูจากรูปการทุกอย่างแล้วครับ ทั้งรอยดินโคลน ทั้งการจมน้ำมันบ่งชี้ได้ว่า หัวเนี่ย มันลอยขึ้นมาจากข้างล่าง แล้วก็จมอยู่ข้างใต้ตั้งแต่แรกแล้ว พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ พ่อก็ตกใจมากเลย ก่อนที่ตำรวจจะบอกอีกว่า ขอได้ไหม อยากให้พ่อเนี่ยสูบน้ำออก เพื่อจะงมดูก้นบ่อ จะได้รู้ว่าที่ก้นบ่อของพ่อเนี่ย มีสิ่งนั้นอยู่จริงๆหรือไม่ ตอนนั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ พ่อก็เลยให้ความร่วมมือเต็มที่ แล้วก็ช่วยเขาสูบน้ำออก ซึ่งชาวบ้านที่รู้ข่าวได้ยินข่าวเนี่ย ต่างก็มามุงดูกันหมดเลย จนถึงช่วงเย็น พอสูบน้ำจนน้ำแห้งจนถึงก้นบ่อครับ ทางตำรวจเขาก็ลงไปกัน และก็พยายามควานหา พยายามขุดดูตรงโน้นตรงนี้ จนในที่สุดนะครับ สิ่งที่เขาเจอ มันกลายเป็นภาพติดตา และก็เป็นภาพที่ผมกลัวที่สุดตั้งแต่เมื่อตอนเด็กๆซึ่งสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือ ทุกคนได้เห็นว่า ลึกลงจากก้นบ่อไปประมาณ1 เมตร มีศพของลุงหมานถูกฝังอยู่ พร้อมกับถ่วงด้วยหินแล้วก็แผ่นเหล็ก โดยที่มัดเอาไว้ด้วยเชือก โดยที่ของพวกนั้นนะครับ พันเอาไว้กับศพของลุงหมาน ใช่แล้วครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ ซากศพของลุงหมาน ถูกฝังเอาไว้เป็นเดือนๆแล้ว อยู่ที่ก้นบ่อน้ำของพ่อเนี่ยแหละครับ จนร่างกายของแก ถึงกับเละเทะไปหมด แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอเขาสืบไปสืบมา ลุงหมานะครับ แกไม่ได้ถูกไล่ออกหรือว่าหนีไปไหน แต่แกเนี่ยถูกฆ่า แล้วก็ฝังเอาไว้ที่ก้นบ่อของพ่อ และพอเกิดเรื่องขึ้นแบบนั้นปุ๊บ ผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็เป็นใครไม่ได้เลย นอกจากคนขับรถแบ็คโฮคนใหม่ ที่มาทำงานต่อจนเสร็จ และพอตำรวจไปตามจับครับ สิ่งที่เขาเจอก็คือว่า คนขับรถแบ็คโฮคนใหม่คนนั้นนะครับ ไม่ได้หนีไปไหนด้วย แต่สภาพก็คือ ตอนที่ไปเจอ ตัวของเขาเหลืองหมดแล้ว เหมือนกับคนไม่มีแรง แล้วก็ป่วยจนไปไหนไม่ได้อีก และพอหลังจากที่จับได้ตอนนั้น มันก็เหมือนกับว่า เขาเองเนี่ยใกล้จะตายแล้ว ก็เลยยอมรับสารภาพออกมา ว่าเขา เคยทำงานให้เถ้าแก่มาก่อน ก่อนที่ลุงหมานจะเข้ามา แต่ตอนที่ลุงหมานเข้ามา ลุงหมานเนี่ยทำของใส่แก แล้วก็แย่งเมียของแกไป แกก็เลยโกรธแค้น แล้วประจวบเหมาะถึงตอนที่ว่า เขาไปเจอลุงหมานทำงานอยู่คนเดียว ก็คืออยู่ในที่พ่อของผมนี่แหละ แล้วพอแกรู้ข่าวว่า ลุงหมาน จะต้องอยู่ตรงนั้นเป็นประจำ แกก็เลยวางแผน แล้วก็เข้ามาฆ่า โดยที่ฝังเอาไว้ใต้บ่อแบบนั้น แล้วหลังจากนั้นนะครับ เขาก็บอกว่า ที่มาขุดบ่อให้พ่อจนเสร็จ ก็เพราะว่า เขาตั้งใจจะฝังลุงหมาน แล้วก็เอาหินเอาเหล็กมาถ่วง แล้วก็อัดดินให้แน่น เพื่อให้มั่นใจว่า ศพของลุงหมาน จะไม่ลอยกลับขึ้นมา แต่สุดท้ายก็คือว่า พอหลังจากถูกจับไม่นาน คนขับรถแบ็คโฮคนใหม่คนนั้นก็ตาย คือตายด้วยโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ ซึ่งในวันที่ตาย คนที่เห็นเขาเล่าว่า หลังจากตายได้ประมาณสักชั่วโมงเดียว เนื้อตัวอะไรของแกเน่าหมดเลย จนกลิ่นของแก ถึงกับเหม็นไปทั่วโรงพยาบาล แล้วก็พบว่า ก่อนตาย เขาอ้วกออกมากองใหญ่ๆ แล้วอ้วกของเขาครับ มีพวกเศษตะปู แล้วก็มีพวกเศษเส้นผมเต็มไปหมดเลย ซึ่งคนเฒ่าคนแก่เขาก็พูดกันว่า หลังจากคนขับรถแบ็คโฮคนนั้น โดนลุงหมานทำของใส่แล้ว แล้วไปฆ่าลุงหมานจนตาย แล้วพอหลังจากที่ลุงหมานตาย ก็เลยไม่มีใครถอนของออกให้ สุดท้ายก็เลยต้องตายอยู่ดีแล้วเรื่องที่น่าขนลุกที่สุด ชวนอ้วกที่สุด น่าขยงมากที่สุดเลยก็คือ ปลาที่พ่อของผมเอาไปขาย ให้คนในชุมชนได้กิน รวมถึงเอาไปแจกจ่ายคนนู้นคนนี้ และแม้กระทั่งคนในครอบครัวของผมกินกันเอง ก็คือปลาที่อยู่ในบ่อนั้นแหละครับ ที่เติบโตขึ้นมา จากการกินซากศพของลุงหมานมาตั้งแต่แรก และก็นั่นนะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมด ที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ถ้าหากผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วย สวัสดีครับ